ครับ สบายดีเด้อ สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับสาวบุญบ้านนาอีกแล้ว จะเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศ สาวบุญกราบสบายดีเบิดสุทุกคนเนาะ มื้อนี้สาวบุญอยู่บ้านนาเขียนใหญ่ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีแม่เพิ่นแนะนำมาให้มาหาแม่ตู้เนาะ บ่มีข้าวมีน้ำกิน แต่เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีลูกมีเต้าหรือบ่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็โอเค พ่อแม่พี่น้องไปถามแม่ตู้เพิ่นเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เฮาได้มาฮอดเฮือนของแม่ตู้แล้วเนาะ
เมื่อใดก็อกให้
โดย สบายดีแม่ตู้
สบายดีลูกเอ้ย ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย อยู่เฮือนกับไผนี่
ตลอดปลอดภัย อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
เออ ผู้ช่างก็บ่มี
โอ้ ลูกเจ้าได้สะ
ลูกอีกสองคน ไปชูมีมันชงพูนไก่ ลูกชาวหันอยู่ในบ้านนี่นะ ลูกละลายลูกเอ้ย
ลูกหลาย
เออ
ตอนนี้นั่นเจ้าอยู่คนเดียวบ่
คนเดียว
โอ้
ขึ้นเบิ่งลูกหันบ่เชื่อลูก สักกะซีหันกันลุกมาแล้วหันมันหัวไปหัวอยู่หัน
โอ้ อยู่ตัวคนเดียว
เออ
เฮือนเจ้าเองเลยบ่
เฮือนข้อยเอง
โอ้ ลูกผัวเจ้าได้สะ
ผัวข้อยตายแล้ว
ตายได้จักปีแล้ว
โอ้ย หลายปีเนาะ หลายปีแล้ว
โอ้ หลายปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว เออ
โดย 10 กว่าปี
เออ
อันนี้นั่นเฮือนของเจ้าเอง
เฮือนเอง เฮือนคิงๆ เองเลย แม่
โอ้ ดินได้สะ ดินของเจ้าเองบ่
ดินเขาแม่นดินข่อย ขออยู่ บ้านขอให้ ขออยู่
โอ้ ดินเพิ่น เจ้าขออยู่
เออ
ง่ายว่าบ่มีดินได้อยู่บ้านนี่
บ่
บ่มีหยังเลยเนาะโดย
บ่มี
โดย โดย
บ่มี
คือดินที่อยู่นี่ก็อาศัยเพิ่นอยู่
เออ
โอ้ โดย โดย โดย
ขอให้อยู่ พ่อบ้านขอให้อยู่
โดย ขอนำพ่อบ้านอยู่
เออ พ่อบ้านขอให้
โดย
เขาดินบ่ค่อยเลย อยู่บ้านนาวามักพอกหันก็ดินอะไรน่ะ
โอ้
ไผบักพุ่น ปีเขายิงปืนใหญ่แตกบ้านคนตายในบ้านนาวามักพอกบกมาไปอยู่
โอ้ โดย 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 กินข้าวกับหยังมื้อนี้
บ่ได้มีไปยัง บ่จักไปหากิน
บ่ ยังบ่ได้กินข้าวบ่มื้อนี้
กินข้าวก็บ่แซ่บ
กินข้าวบ่แซ่บ เป็นจังได
มันอุกในใจนี่แล้ว
อุกในใจ อุกในใจแบบใดแม่ตู้ เฒ่าปานนี้ยังมีเรื่องอุกในใจอยู่บ่
อุกได้ลูก อุกไปช่างก็บ่มี ไปหยังก็บ่มี อุกลูกก็บ่มี คือเจ้าลูกหลาย ข่อยบ่มีลูกหลาย ลูกสองคน อุกอันนั้น อุกอยู่ดินหมู่ก็ปานนั้น
โอ้ เลยอุกใจเดี๋ยวนี้นะ
อุกอยู่ไกลหมู่ก็ปานนี้
อุกใจแม่ตู้ว่ะ ยังบ่ได้กินฮอดข้าว
กินของคำหนึ่งสองคำ
โอ้ แล้วยังกินข้าวแลงมื้อนี้นะ
จักแล้วลูกเอ้ย บ่มีแนว
ยังบ่มีหยัง
มีแนวไปหยัง สิกินไปหยัง
แต่ละมื้อจะกินข้าวกับหยังซะ
มันเทื่อไปกินเสียบ่มีแนวกิน อยู่อำหามจัง
บางเทื่อก็บ่ได้กิน
เทื่อก็บ่ได้กิน
ของกินบ่มีแนวกินได้ บางมื้อก็บ่ได้กิน โอ้
กินก็บ่หลายลูกเอ้ย บ่ได้ดอกซำนี้
โดย โดย โดย
ผ้าห่มก็บ่มี
ผ้าห่มก็บ่มี
เออ
ฝนตกนี่รั่วบ่ได้บ่เฮือนเจ้านี่
รั่วลูกเอ้ยลูก
เจ้าสร้างมาได้จักปีแล้วเฮือนเจ้านี่
โอ้ เท่าใดปีแล้วได้ สังกะสีนี่เท่าใดปีแล้ว สามบอนใหญ่แล้ว
โอ้
แต่มันค่อยอยู่บ้านหมากผักพุ่น
โดย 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 โดย
มันลุได้ลูกเอ้ย นี่ซำนี้ ซำนี้ โอ้โหเนาะ เปียกมาแล้วในทางกลางนี่
โอ้ โดย โดย โดย
เมื่อใดลมมันค่อยไปอยากโยนเหิน ยันมันหักตัวนี้
แม่ตู้นี่ใช้น้ำใช้ในอยู่ไสนี่
ฮะ
ใช้น้ำอยู่ไส
นี่แหละ นี่แหละ
บ่ น้ำน่ะ เจ้าเอาน้ำมาแต่ไส มาแต่กินมาหยัง น้ำกินน้ำหยังนี่
หั้นแน่เฮือนมันจะอยู่นั่น
โอ้ เอาไปเอานะเฮือนลูกบ่
อยากไปหัวบักเพิ่นไปเห็นหุงมันลม
โอ้ โดย โดย
ข้อยคิดแล้ว โอ๊กในใจ โอ๊กอยู่บ้านหมองสิครินโมปานนั้นลูกเอ้ย
อายุจักปีแล้วเจ้านะ
9 ปีแหละ
90 ปี
เออ
โอ้ ครั้งแรกเพิ่นว่า 9 ปี หรือว่า 90
เออ 90
โดย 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 90 ปีแล้วเนาะ
เออ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เจ้าข้าวน้ำไสมากินซะ
ไปหาขอลูก
หาขอ
เออ
ขอในกลางบ้านนี่บ่
เออ เดี๋ยวก็ไปบ้านหันเปียด เมื่อใดนั้นก็ไป ไปกับมืดมือบ่ฮอดปาน เมื่อยเช้า
เพิ่นก็ให้อยู่บ่ไปขอ
ให้อยู่
ให้หลายบ่
ให้เทื่อละครก
ฮะ
ให้เทื่อละครก
ให้เทื่อละครก คือให้เทื่อละถ้วยบ่
บ่
แบบไร
ผู้ละครก ผู้ละถ้วยก็มี ผู้เต็มถุงยางก็มี ถุงยางน้อยหั่น
โอ้ ผู้ละครก โดย โดย เพิ่นว่าฮ้องว่าผู้ละครกก็คือผู้ละถ้วยก็มี ผู้ถุงยางหนึ่งก็มี โดย โดย แม่ตู้หยังชื่อเจ้านะ
บุรี
แม่ตู้บัวดี
บุรี
โอ้ บัวดี
เออ
บัวดีบ่
เออ บัวลี
<laughs>
บัว บัว
บัว
เออ
โอ้ อาสิขอเอิ้นเจ้าแม่ตู้บัวเด้อ
เออ
โดย โดย แม่ตู้บัว
บัวลี
โดย อายุ 90 ปี
เออ
มาอยู่นี่ก็ขอดินเพิ่นอยู่
เออ
โดย โดย กินนี่เจ้าพายติบเข่าวมาแต่ใช้กินนี่
ไปเฮือนลูกไปเอาติบเขา
เข่าวนี่ลูกเอาให้บ่เข่าวนี่
เออหรือเถื่อเขาให้หรือเถื่อเขาบ่ให้เขาหลายลูกเอ้ย
โอ้ลูกก็มีอยู่บ่ลูกนะ
โอ้ย
มีเขามีหังเขามีเงินมีคำใส่อยู่บ่แบบว่า
บ่มีลูกเอ้ย
ลูกกับบ่มีคือกัน
บ่มี
โอ้
เราก็บ่มีเราก็ทุกข์
ลูกกับทุกข์คือกัน
เข้าใจเนี่ยจะตายเลยลูก
โดยโดยโดย
ลูกก็ทุกข์เขาจะกินก็บ่มีเราก็เลย
โอ้
โพก็บ่โพบ่ประเทศ
ประเพณีบ้านนี่นั่นเอาผัวแล้วต้องไปอยู่บ้านเฮือนผัวแต่เจ้าไปอยู่น้ำนี่บ่ไล่บ่
บ่ได้บ่ได้
พิษผี
เออ
โอ้แม่ก็ได้อยู่ตัวคนเดียวอ่ะนี่
ผิดพีแล้วลูกเคยกับแม่เฒ่าอยู่นำกัน
โอ้
ผิดลูก
ประเพณีบ้านนี่เนี่ยแม่เฒ่ากับลูกเขยอยู่ร่วมกันนี่พิษผีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คืออยู่บ่ไล่แม่เฒ่ากับลูกเขยต้องอยู่คนละเฮือนคนละบ้านโอ้ยพื้นไฟมีอยู่บ่นี่ในเฮือนเจ้านี่
ค่อยไปได้เขาป่ะ
เป็นจังไรบ่ได้เอาเข้า
ค่อยไปจากเขามีเงินให้เขา
โอ้คิดว่ามีเงินอยู่บ่ได้เอาเข้านะบ่มีเงินให้เขา
เออ
แพงบ่เพิ่นเอาเข้าให้นะ
โอ้ยแม่มาหันอยู่จะเอาเขาไผแม่ย่านไผ
<laughs>
คันเมื่อลมมันลมมันกดปุ๊บนี่เขาไปอยู่นอนเฮือนเพื่อนยันมันหัก
เดี๋ยวเฮาสิถ่ายรอบๆเฮือนเจ้าในเด้อ
เออ
ให้ขอถ่ายเฮือนเจ้าในเด้อ
เออขออนุญาต
โดยขออนุญาตถ่ายเฮือนเจ้าในเด้อไปตู้เด้อ
เออเออ
เดี๋ยวเฮาสิถ่ายเฮือนแม่ตู้พ่อแม่พี่น้องแม่ตู้บัวแหละว่าง่ายๆบัวดี
บัวดี เออ
โดยผ้ากระจาดนี่เฮ็ดเองบ่นี่
ฮะ
ผ้ากระจาดนี่
เออชูแต่ปีกายปีชืนนั่นแหละลูกอ่ะ
โอ้
อันนี้ลูกชื่อว่าถามไหม
อันนี้บ่ตุกน้ำเจ้ากินนะ
เออ
กินน้ำสร้างบ่
เออ
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> ตุกน้ำเรากับเก่าเลยบัดเท่านี้บ่ตุกน้ำจะน้ำกินนะ
เออ
มีเท่านี้
เออ
โอ้โดยตุกน้ำเราพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ่งเพื่อน
ลูกเขาไม่อยากหรอกนะ
โดย
เบิ่งโลด
ขออนุญาตเด้อแม่ตู้เด้อ
เออเออเออขึ้นโลด
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นชานของเพิ่น
มาเขา นี่ไปยัง
บ่ได้มีเสื้อมีหยังเลย คือบ่เท่านี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นชานของเพิ่นโอ้ เนาะ
เบิ่งกว่า เขาเฮ็ดใส่
เขาเฮ็ดใส่เราว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
จะไปช่างไปช่างไล่ลูกเอ้ย
คือข้าวโบราณเฮาอยู่เนาะกินน้ำในอุนี่ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หม้อเครื่องแกงเราค่ะ เท่านี้ โอ้ ก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ขีดแต่ไผ่เรา ต้องนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
เงินคำทุก
มีลูกสองคน ก็บ่ได้อยู่นำ
บ่ ไปสู่เมียพุ่นมันช่องทางนักอายพุ่น พักสวรรค์พุ่น 10 กว่าปีแล้ว
บ่ได้มาหาเลยบ่
มาปีกายนี่ ปีนี้ไปมาคน นี่ทำไม
เพิ่นมา เพิ่นบ่ได้มาแต่โดนแล้ว
มา บ่ได้มาปีนี้
ปีกายนี่มาอยู่
เออ ปีกายนี่มา
โอ้ โดย โดย โดย
เพื่อนไล่ชานผักกระตาบนี่
โอ้ ผักกระจาดนี่คือลูกชาย โดย โดย
แล้วมาแต่ปีกายไปชวนนั้นเราชานนะวะนี่
คือกลางค่ำกลางคืนจะนอนคนเดียวเลยบ่
เออ เชื่อคนไปนอนเฮินมึง ข่อยย่านนอนผู้เดียวย่าน
นอนผู้เดียวก็ย่าน
ย่านคนขี้หมาขี้กาวลูกเอ้ย
โดย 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 เอาวันนี้เฮาสิเอาเงินไว้เจ้าซื้อกินเด้อ
โดย ให้อยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ย
โดย
ให้มันให้ยืน อกยังมาอก เมื่อใดข่อยให้ ข่อยให้ข่อยเองอยู่อะ
เคยให้อยู่บ่เจ้าอะ
ให้
ให้แบบใดสาเหตุ
น้ำตาออก
ให้แบบใดน้ำตาออก
ลูกเอ้ย น้ำตาออก ไปทางใดก็ไปบ่ได้
โอ้ ให้เดือใจไปใส่บ่ได้นำคือหมู่
หมู่เบิ่งเด้ ไปหายาหนอกยานางขายตัวเองไปก็บ่ได้ ตะกี้ก็ไป หากำเฒ่าเพิ่งมอนเพิ่น
โอ้ คือเดือใจนี่ ตะกี้เจ้าน่ะเคยไปหาใบยาดอกยานางขาย
เออ ยังหันนี่ไป
แต่เดี๋ยวนี้คือหายังบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
บ่ได้นางบ่ได้ไป
หาเงินหาคำขุดกอจิดอคือหมู่ก็บ่ได้
บ่ ไปเฮ็ดให้เขาจ้า
โดย บัดนี้เฮา แม่ตู้ เงิน
ได้ปานใดลูก
เท่าไหร่ดิ
บ่จัก
บ่จัก โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปเห็น ไปช่างมาลูก
จักใบหยังเบิ่งดูหะ
ใบ 20 อ่ะ
<laughs>
บ่ลูก ใบพันบ่
จักใบหยัง
ไอ้ปักอะ
<laughs> ใบ 50,000
เออ
อันนี้นั่นบ่แม่นเงินของลูกเด้อ เงินแม่อยู่ประเทศไทย แม่ใจดีเพิ่นให้ออกนาม ให้แม่ตู้นี่อวยพรให้เพิ่นเป็นอยู่บ่ ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนะ อวยพรเป็นอยู่บ่
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ อยู่ดีมีแฮงตลอดปลอดภัยเด้อลูกเด้อ
โดย
ให้มาเงินกับลูกกับผัว
โดย
ไปใช้กันให้ตลอดปลอดภัย
โดย
อยู่เฉยๆ ได้ลูกเอ้ย ในบ้านนี่ อยู่เฉย
นี่ก็โอเค ใช่ไหมตู้ เฮาสิเมือได้เด้อบัดนี้เด้อ
เออ โอเคลูกเอ้ย โอเค
เจ้าอยากกินหยังซื้อกินเอาเด้อ เงิน 50,000 เงินน่ะ
เออ เออ เออ
สาวบุญเอาให้เพิ่น แต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าเงินใบหยังเนาะ ตาเพิ่นบ่เห็นหุ่ง
เออ
เจ้าบ่เห็นหุ่งมานี่โดนเติบบ่
เออ
จักปีแหละ
4 ปีนี่แหละ
4 ปีนี่
เออ
แบบมั่วๆ มันหยังนี่บ่ แบบ
มั่ว มั่ว
โอ้
มันขัดตัวนี้ มันขัดตัวนี้
โดย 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 ก็โอเค แม่ตู้สบายดี เฮาเมือก่อน
โอเค สบายดีลูกเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย โดย
ฮอดเฮือนฮอดชานเด้อลูกเด้อ
ก็โอเค พ่อแม่พี่น้อง เฮาก็ได้นั่งอยู่ข้างๆ แม่ตู้เนาะ เฮาก็มาถามลาวได้ กะอีตนอยู่ แม่ตู้ลาวก็อยู่ตัวคนเดียว มาอาศัยดินเพิ่นอยู่ มีลูกสองคน แต่ว่าบ่ได้อยู่นำลาวอะ กะประเพณีบ้านของเพิ่นนี่ ถ้าลูกเอาผัวละสิบ่ได้อยู่นำแม่ ได้สิไปอยู่เฮือนผัว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือตัวลาวนี่อยู่ตัวคนเดียว ตาก็บ่เห็นหุ่งมาได้ 4 ปีแล้ว ข้าวน้ำก็บ่มีกิน ขอกิน ถ้าว่าไผอยากซอยเหลือแม่ตู้บัวก็ติดต่อหาสาวบุญได้คือเก่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชื่อเฟซชื่อไลน์ดังจบคลิปของสาวบุญเด้อ เลขบัญชีก็ดังจบคลิปเนาะ อยากซอยเพิ่นผู้ละนิดผู้ละหน่อย ผู้ 10 บาท 20 บาท เฮาก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุคนเนาะ
บ้านให้
โดยวันนี้สาวบุญก็ฝากพี่ฝากน้องเบิดสุคนเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีให้เห็นใจแม่ตู้บัวเนาะ นี่ก็สาวบุญก็ขอบอกขอบใจหลายๆ ให้แม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ เจ้าของเงินก็ขอให้สุขภาพเข้มแข็ง ขอให้เจ้าร่ำเจ้ารวย ขอให้คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ให้สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อแม่เด้อ เจ้าให้มาส่ำนี้ขอให้กลับคืนหาเจ้าเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ สาธุ จากคลิปนี้สาวบุญฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดติดตามให้สาวบุญพอเป็นกำลังใจแน่เนาะ ที่สาวบุญลืมบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีบ่กดข้ามโฆษณาสาวบุญ ขอบคุณขอบคุณเบิดสุดๆ คน จากคลิปนี้สาวบุญจะขอตัวลาเมือก่อนพ่อแม่พี่น้องกับคำว่าสบายดี